มองแล้วเศร้า อกปวดร้าวตัวเรา เอ่ยเอาเข้าแล้ว ก็เพราะ หัวหน้า เอ่ย วางแก้ว
พร้อมด้วยพระเอกน้องโอภัสกรลูกท่าเรือ
เพราะดวงแก้ว โอกดเอ่ยหมด ละคร
สิบนิ้วน้อมคำนับ เอ่ยกราบหน้าลาย ร่วมรำลึก อะไรเอ่ย เอ่ยให้กับตา เล่นถึงตีสี่
เฮ้ย
เอ่
ตีสองครึ่งกูว่าคิดหนักแล้วเฮ้ย
ย ยังไม่นา หรือจะถึง หกโมงกว่า เออท่านอย่าไกล เราออกดึก เราซัดให้เต็มที่ โลเทส
คนอื่นไงไม่รู้กูรับรางวัลดวงแก้วก่อนแล้ว ขอบคุณครับ หัวหน้าครับตีสองเลยนะครับหัวหน้าครับ
เราไม่ต้องกลัวเราเป็นศิลปินเราต้องมีสปีชีส์
เย็น สปิริต
เออ
แกจะมีอะไรสปีชีส์ รับรางวัลแล้วทีนี้ ขอบคุณพี่สาวครับ ขอบคุณที่นั่งรอนะฮะ ขอบคุณมากครับให้มาห้าร้อยคืนไปห้าร้อยล้านเลยนะฮะ นั่ง รอเวลา จนนา เบิร์ดจะโลก
ขอบคุณครับ
นี่ตีสองก็เพิ่งได้ออกรำร้อง สิบนิ้ว ข้างหน้า กราบพี่น้อง อย่าเพิ่งคุณข้องขอดคอน เบิร์ดขอกราบเรียน มาเปลี่ยนขวัญเลิศเบิร์ดขอ อะไรนะแม่บอกหลอกกว่าในโทรทัศน์อีกแม่เอาใส่ถุงกลับไปกินบ้านเลยครับ ขอบคุณนะ ผมเคยกราบเรียนออกมาเปลี่ยนขวัญเลิศเปลี่ยนมา เป็นเบิร์ดชี้บง เล่นส่งคุณตาจำเนียนผ้าเพียนจำนง เราติดเสริมส่งอนุ สอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ทิศ ตาทิศละ
อะ
หัวหน้าครับมันขี้เกียจเล่นครับ เร็วๆเลย
เปลี่ยนกับพี่แนน พี่โอ
เร็วๆทิศ
มาเป็น น้องโอน้องเบิร์ด โปรดฟังปลาใส ท่านผู้ประเสริฐ ลงยัง
ลงเลย
โปรดฟังกันเถิด สักท่อน
ฉากนี้คงคายนั่นก็ไม่คงขัด
ส่วนผม โอภาส สกร
ใครครับแม่อ่า
เห็นว่าแฟน
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีครับ
เห็นว่าแฟนสอนรามเยอะวันนี้
ขอบคุณครับ
เราก็ป้วนเปี้ยนแถวนั้นบ่อยเนาะ
ตอนนี้
อย่าพึ่งสิ
อะไรอ่ะ
อย่าพึ่งสิ
ทำไมอ่ะ
ให้แซวนิดนึงก่อนดิ
แซวอะไรครับ
ฮะ
นี่ ไพฑูรย์น้องพี่
ขอเดชะพระยาของพระเชษฐา
ตอนนี้เรารอเพียงโอกาส ที่จะเสนอต่อพระองค์ท่าน เรื่องการแต่งงานของเราระหว่างบุษบากับบุษบงเออกูนั่งดูตั้งนานทำไมกูไม่ได้เกี่ยวบ้างวะ นางเอกใหม่ๆเนี่ยผมเกี่ยวแต่ดวงแก้วผมเบื่อเบื่อเนี่ย
เอาละเอาละอ่าเห็นไหมเห็นไหม
ผมอยากจะเกี่ยวอีก
ขอบคุณครับ
ไม่มีรางวัลข้างเคียงนะครับผม
แม่ดวงครับ
ยังยังยังนิ่งอยู่
ขอบคุณครับยัง
พูดขนาดนี้แล้วยัง
ขอเดชะพี่ของพระเชษฐา การที่เราอยู่ลำพัง สองพี่น้องแบบนี้ กระหม่อมฉันคิดว่าก็คงจะดีแล้วนะพี่ค่ะ
ไม่ใช่ดี
ไอการที่ไปมีลูกไปมีเมียเข้าน่ะ มันไม่ดีหรอกพี่ค่ะเชื่อน้องเถิด
ตอนนี้อายุรานามเราเนี่ยสมควรที่จะมีคู่ครองได้แล้ว
ปีนี้น้องเพิ่งจะยี่สิบเอง
ฮะ
จะฮะทำไมหรอ
ถ้าเช่นนั้นเราสองคน ที่เห็นว่าการครั้งนี้เป็นคำสั่งของเสด็จพี่ให้ทุกคนเข้าเฝ้าเป็นการด่วน เราสองคนอย่าช้าเร่ง อ่ะคุยกันก่อน นะ ว่า เร่งเจรจาดีกว่าว่า
ให้ข้างๆเขาเคลียร์กันก่อน มาช่วย
ความเข้าเขตชายแดนลานนาไทย
ไม่ทราบว่าเจ้าเป็นใครกัน
ข้าเอง นามว่านวลจันทร์
นวลจันทร์
ในบัดเดี๋ยวนี้ ข้าถูกทำร้าย ขอได้โปรดท่านทั้งสอง จงช่วยเหลือข้าด้วยเถิดข้าไม่มีที่ไหนแล้วที่จะเป็นที่พึ่งพาได้
แต่ที่คอเจ้า นั่นคือสร้อยอะไรเจ้าไปนำจากไหนมา
จริงด้วยพี่ค่ะพี่เชษฐา
สร้อยเส้นนี้
สร้อยที่คอของเจ้า
สร้อยเส้นนี้ สร้อยช้างสามเสียน เป็นสร้อยของสามีของข้า ได้มอบหมายเอาไว้ให้
เป็นสร้อยของสามีเจ้าเจ้ารู้หรือไม่ สร้อยเส้นนี้หาใช่สามัญชนคนธรรมดา นั้นจะมีติดตัวได้ มีเพียงแต่เชื้อของเหมราชข้าพเจ้าก็มีเหมือนกันแสดงว่าผัวของเจ้าคือพี่ชายของข้าที่สูญหายณกลางสมรภูมิรบถ้าอย่างนั้นอย่าช้าน้องพี่
รับได้เก้า
นำตัวนางผู้นี้เข้าเฝ้าเสด็จพี่เพื่อทูลต่อว่า องค์เสด็จพี่ของเราอีกองค์นี้นั้นยังมีชีวิตอยู่
น้อมรับบัญชาพี่ค่ะ ไปเถอะนะ จะไปเจ้าไปเจ้าพระเชษฐาด้วยล่ะ